ไหวบ่พ่อ ตีกับไอ้เพิง ตีกับไอ้เพิง จะเอาบ่ เอาบ่ มีสามคู่ครับ เอาคู่แรกพ่อใหญ่บัวครับ พ่อพักมาก่อน
ตีนะ ตั้งแต่อยู่ในท้องแม่ ยังเตะท้องแม่อยู่
เดี๋ยวหมด คู่ใหม่พ่อใหญ่หลัง เอามาก่อน แต่ว่า
นั่นแหละ ถิ่มเล่นบ่
มัดที่สามนะ มัดแรกบ่นับ สิบ่ธรรมดา ถือว่าลองก็ได้ บ่เป็นหยัง
ว่าผู้ใดใกล้เคียงหรือติดนั่นจังได้เนาะ
บ่ หมายถึงว่าอันที่สามถึงเริ่มนับว่าเอาบ่เอา คันบ่เอาก็ตีไปเรื่อยๆ ซัดจนว่าชนะกัน
กรรมการไม่ได้ตัดสินดอก
ไอ้กลุ่มนั้นก็บ่มั่นใจแต่แล้วก็
เอาคู่แรกบ่เป็นหยัง โอนใจได้อยู่
ใจแต่แล้วบ่เนี่ย แต่ตัวเปี้ยงกันตัวฟันเนาะ
ผู้ใดตีกลองเนี่ยเนาะบัดนี้
ตีสามมัดให้แล้ว ให้เอาใส่นี่เลย แต่ผู้ใดได้ก็คือได้นะ
แม่น คันบ่ได้ก็ตีฟันใหม่ได้บัดนี้ คันบ่เขาต้องตีฟันใหม่ไปอีกเด้
ตีมัดใหม่ไปเรื่อยๆ
แม่นครับ
คันผู้ใดเข้าจังได้ออก
บ่ ชนะเลยครับ คู่นี้ชนะเลย ชนะเลย คู่นี้จ่าย รับตังค์เลยได้ รับรางวัลได้เลย
ต้องเอาจังซั่นนำจังสิแล้ว
แม่น
ผู้ใดเสียบ่ได้บ่ให้เศร้า
บ่เศร้าเลย คู่นี้แข่งไปเรื่อยๆ เลยครับ
ข้างมันไปตำ ข้างมันก็สร้างหัวก็สร้าง
ให้ได้ข้าง ให้ได้
มันเสียบ
ติด ให้ได้เสียบ แม่น
ข้างอยู่หั่น
เสียวจัง
เสียบ
พอไป พอไป เดี๋ยวรางวัลกำลังเคลียร์กันครับ กำลังเคลียร์รางวัลกันอยู่
บ่ได้เคลียร์ยาก มันบ่ได้ดอกเงิน
โอ้ แจกเงิน แจกเงิน โอ้ ขอโทษ ขอโทษ แจกเงินครับ แจกเงินครับ แจกเงิน
บ่ได้แจก
บ่ต้องแตกดอกแบ่งม่วง
เดี๋ยวไปเฮ็ดพวงมาลัยนี่
มาลัยวะ โอ้ มาลัยออนไลน์วะ พี่น้องทั้งสารคามมาไปเนาะ เซินเด้อ เซินเด้อ พร้อมแล้วไปครับ มัดที่สามเลยครับ จังซักได้ กองเอา บ่หลอดนะ ตีกองตีดีกว่า ตีไปหลอด
มันเมียอยู่ มันหันใจมันยิ้มอยู่แล้วนี่
โอ้ มันหันเลย อ่ะ พร้อมนะครับ มัดที่สาม ไป เอาละครับ เอาละครับ พ่อใหญ่บัวนำได้นี่ โอ้ พ่อใหญ่ทักครับ ครับ โอ้
เร็วขึ้น เร็วขึ้น เร็วขึ้นนะ เร็วขึ้น เร็วขึ้นนะ
อันนี้ทดลองครับ ทดลอง ผมไปยังมานับครับ มานับ มานับ
อย่าตีเขาตามยังว่ากองมันสิเป็นลม
คนที่สองนะครับพี่น้องครับ
วันที่สามพวกเขาฟาดต่อบ่ได้เศร้าเลย
ฟาดต่อครับ เป็นเขา มันมีผู้ชนะ มันมีผู้ชนะ บ่ทันนับ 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 แต่ลองได้ ลองได้ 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 เอาละครับ เริ่มแล้วครับ นาทีนี้แหละครับ เอาละ พ่อใหญ่พักมาก่อนแล้ว เอาละครับ มัดที่สามแล้วครับ มา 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 เอาละครับ ซับ ว้าว ว้าว เอาละครับ เอา ผ่านไปแล้วสามแล้วครับพี่น้องครับ เอา ดูดิ เอา สิจบที่เท่าไหร่ เอา สิจบที่เท่าไหร่ เอา เอา เออ โอ้ มันจะพอแต่ไหนวะ เออ ซับ เฮ้ย บ่เข้า เอา
เหลือเหมือนรอบมาดิ
ซับ เอา เอาละครับ
คันบ่เข้าเลยสิปรับผู้ละ 100
แม่นครับ แม่น ผู้ชนะ
เสียบจังหยุดเลย
มีผู้ชนะจังได้ โอเคครับ ไปแล้ว
เออ กติกาใหม่เฮา
เออ เออ เดี๋ยวแต่มื้อนี้นะ เออ
ไปเสียบก่อน หยุดพร้อมกันเลย
หาแล้ว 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 คนละหามาแล้ว
เจ้าบ่เสียบ เจ้าบ่ได้หยุดเลยมึง บ่ได้เงินร้อยเลย
เออ ต้องแม่นนำเด้ เออ เออ
สารทิศ
เออ ดูได้กัน แจ๊กแจ๊กแจ๊ก เออ เอา หกแล้วอะ
เอาวะล่ะเนี่ย สิบ่แล้ว มันสิบ่แล้วล้านบุญ
เอา มันพอดีเขานะ เอาคู่นี้
เอา
เอา เพียงสองมันคักตัว
เฮ้ย
เยี่ยมเลย
เอาแล้ว
ได้แล้ว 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 โอ้
ครับ ยกรอบต่อไป
เออ คู่ต่อไปครับ มา ไหน สาธุครับ